ข้าวให้ได้ขายปีละเทื่อ อันนี้ได้ขายตลอดเนี่ยตั้งแต่สั่งบักฮุ่งแล้วสั่งตะไคร้แล้ว
โอ้ โอ้ไผที่ยังแบบตัดสินใจคิดเล็กคิดน้อยอยู่ มันมีเงินจักเล็กจักหน่อยนี่ผมว่าพอเฮ็ดเด้อครับ
เนี่ยร้อยสองร้อยกล้วยแน่นะกล้วยก็ขายไปเถอะ
กายกายครึ่งหมื่นอยู่
อ่า
อ๋อ
ขาย
อ่าสวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาอัปเดตนะครับ อัปเดต ศาสตร์พระราชากอบโชคโคกหนองนานะครับ ที่ตั้งกะอยู่บ้านกอกนะครับอำเภอปลาปากนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวคิดกันนะครับว่าเพิ่นคิดแนวใดนะครับ จังมาเฮ็ดแล้วเราก็ย่างเลาะเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นมีหยังแน่ในในเอ่อในสวนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับได้น้อมื้อนี้
มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามนี่แหละครับว่า
อ๋อ
เฮาแต่ก่อนเนาะครับ ยังบ่มีป้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่ก่อน
ยังบ่มีป้ายก็
เออจำได้ว่าประมาณห้าหกเดือนที่แล้วเนาะ
ห้าหกเดือนที่แล้วแม่นครับ
โอ้มาเนาะ
ตอนนี้ก็มาเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่นะครับ เบิ่งผู้โอ้ผู้ต้นกล้วยนะครับทั้งพี่เด้ครับ อยากให้พาเลาะเบิ่งแหน่ครับ ว่าเฮาเปลี่ยนแปลงจังไดเนี่ย
โอ้
ตอนนั้นน่ะ
แม่นแม่นเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งไป ตอนนั้นมันต้นกล้วยมันก็ยังบ่ค่อยเป็น แต่ตอนนี้ก็เริ่มออกหมากออกผลนะครับ
โอ้ตอนนี้ เบิ่งเอาครับ
ออกหมากออกผลแล้วห้าหกเดือนที่แล้วเนาะ
นะ ปลูกกล้วยมันต้องได้กินกล้วยเด้อครับ
แม่นครับ
นี่
ปลูกกล้วย
นะ
ในคงในคลอง อันนี้เป็นรังนกครับ เป็นธรรมชาติของเพิ่นมาอยู่อาศัย
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงนก
ไปครับ
บ่ได้เลี้ยงมันดอก ทางนี้ก็
โอ้ตะกี้เพิ่นผมมาผมมาอัปเดตเรื่องเฮือนเนาะครับตะกี้เนาะ
แม่นแม่นอาอา
เรื่องเฮือนเรื่องเฮือนเรื่องบ้านหลังนี้เถียงน้อยเถียงนาน้อยเพิ่นนะครับแล้วก็
อ่าเถียงนาน้อยเนาะจำได้อยู่
แล้วก็มาอัปเดตเรื่องสวนเพิ่นนะครับ
อา
โอ้เพิ่นได้ผลผลิตคักขนาดได้ครับนี่
เออ พอได้กินอยู่
อ่าน
พวกข่าพวกตะไคร้นี่ก็
มึง ข่าตะไคร้
ไทบ้านมาขอซื้อก็ขายไปนำ
อ๋อ
พอได้ค่าน้ำมันน้ำเมือกน้ำมันค่าตัดหญ้าตัดยุงไปนี่ล่ะ
ครับ พวกหญ้าพวกนี้ก็เป็นหญ้าหยังครับนี่
ไอ้หญ้าพวกนี้ก็หญ้าไอ้นี่ว่านอิสราเอล
อ๋อ
ทิ่มๆไว้อะ
ประโยชน์มันหลายเด้หญ้าหวานอิสราเอลแม่นบ่ครับ
เออ เอาขึ้นไปให้งัวแหน่ตัดไว้แหน่
ให้ ให้ปลาก็ได้ครับนี่
อาบดให้ปลาไปหน่อกล้วยก็มีพี่น้องมาขอก็ขุดให้คันไผ
โอ้แม่น
เอาให้ซื่อๆค่ามาขุดเอาค่า
โอ้
ให้ขุดให้ก็เอาค่าแรงจักเล็กจักน้อยค่าเอ็มร้อย
บ่แม่นบ่แม่นโคกภูมินโคกหนองนาก็มาซื้ออยู่นี่บ่
เออเพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ
โอ
มื้อใดก็ขุดให้เพิ่นสี่สิบห้าสิบหน่อ
้ โอ้
อาแบ่งปันกันไปกล้วยหากระปลูก
จะ จักจักเพิ่นปลูกหรือยังเนาะ
เออ เนี่ยกล้วยก็ปลูกใส่กันกับต้นพร้าวนะ
อ้าว
อาศัยกล้วยหมดอายุก็ให้ต้นพร้าวขึ้น
โอ้
เพราะว่าเราบ่มีเวลาใส่น้ำนะเพราะกล้วยมันมีน้ำอยู่แล้ว
ก็เวลาเราหดกล้วยก็ได้มะพร้าวไว้นำ
แม่นส่วนมากบ่ได้ค่อยรดเพราะว่าน้ำน้ำจากต้นกล้วย
อ๋อนี่เด้อครับแนวคิดเพิ่นเด้อครับ
ต้นกล้วยมันมีน้ำนะ เออ
โอ
ป้ลูกสลับกันไปคือผลผลิตก็มีบักหุ่งพวกลาบ
ผมหากะฮู้นะครับ อ่า
ส้มตำกะมาสั่งกะ เอาไปให้เพิ่น พอได้อยู่แต่ละมื้อก็
ออเดอร์มีมาตลอดแม่นบ่ครับ
กะบ่หลาย
อ๋อแต่เรื่อยๆ
แต่มื้อหนึ่งก็สองร้อยสามร้อย
โอ้
เฉลี่ยกะ ถ้าตีเป็นเดือนกะ ไปเอาน่าจะประมาณ
หลักพันอยู่
บ่ถึงหมื่นดอก มื้อละร้อยสองร้อยกล้วยแน่นะกล้วยก็ตัดไปเลย
กายกายครึ่งหมื่นอยู่
อ่าๆไป
อ๋อ อ้าว อ้อมยังครับอันนี้
อ้อมพวกไอ้ป่าที่มันออกจากสระเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เอาบ่ได้เลี้ยงเนาะป่ามันไหลออกมันจะเป็นป่าธรรมชาติเลย
นี่เด้อครับ ไอ้นี่มันเป็นคลองคลองใส่ไก่เนาะเขาเอิ้นเนาะ
อ่าๆแม่นครับ
คลองใส่ไก่มาจากไอ้นี่มาจากสระใหญ่เพิ่นเด้อครับ
ต่อออกจากสระใหญ่
อ่า ตรงนี้ก็เป็น
เป็นแปลงแปลงไผ่ครับ
แปลงไผ่เนาะครับ
กลางแปลงไผ่ก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัวนำ
โอ้งัวมีจักโตครับ
งัวก็ ถ้าบ่นับตัวน้อยนำตัวจ้อยก็ประมาณสิบตัวนี่แหละพอได้ใส่เอาขี้มาใส่นำหมู่นี้แหล้วนี่
อ๋อ โอ้ งามอีหลีเด้อครับ เบิ่งเด้อ เพิ่นเฮ็ดเป็นทางเข้าไปเลยเด้อครับนี่
อ่า
ทางนี้ก็เพิ่นเฮ็ดไอ้เฮ็ดเป็นขังไว้เนาะครับปลาปลามันสิออกเนาะ
ปลามันสิออก
ส่วนมากปล่อยปลายังครับนี่
อ่าปลานิลปลา ตะเพียนปลาในปลารวมๆบ่ได้เน้นตัวใดมากอะ
โอ้
ปล่อยไป
อ่า
ได้ตัวใดมา
โอ
ปลูกแซมๆเข้าไป
้
หมากลิ้นไม้ ทางพุ่นน่ะเป็นหมากแล้ว
อ๋อ เขาเอิ้นลิ้นฟ้าเนาะครับ
เออหมากลิ้นฟ้า
มาลิ้นฟ้า
อันนี้ก็
ต้นเตี้ยบ่ครับ ตืด
ก็ว่าเตี้ยฮะตอนซื้อมา
<laughs>
<laughs> เจ้าของขายครับว่าเตี้ย
เขา เขามีแต่ว่าเตี้ยเนาะ
เออ อันนี้ต้นพะยุง
อ่าโอ
เออพะยุง้ ก็ถือว่าโอเค
ฮอดปีแล้วบ่ครับนี่
พะยุงเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนห่าน
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ <laughs> น่าจะประมาณสองเมตรกว่า
ท่วมหัวเลยเด้อ ห่านห่าน มันสิได้ใช้แล้วครับ
นี่ครับ ต้นพะยุง้
โอ เบิ่งเด้อครับ สูตรในการปลูกต้นไม้เพิ่น
อืม แซมๆไปกันรอ รอต้นกล้วยหมดอายุกับมะพร้าวขึ้นครับ
อ๋อ
มีมะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกแซมกันไป เรื่อยสองฝั่งนี่ครับ
ได้ ได้กะกำหนดอยู่บ่ครับว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันติดกันเนาะครับ
เอาที่สบายใจ
มันติดกันแฮงแล้วตะกี้น่ะแต่ก่อนน่ะ
แม่น
มันก็เป็นต้นเดียวเนาะบาดนี้มันออกดอกออกลูกมานะครับ
อ่า
โอ้ผุนเด้อครับ
เขาก็บ่ค่อยมีประสบการณ์อาอาศัยตรงนี้แหละเรียนรู้ไปนำ
อ๋อ ปลูกไปน้ำเรียนรู้ไปน้ำเนี่ยนะครับปลูก
อ่า เฮ็ดเทื่อหน้าก็คือสิดีกว่านี้เพราะว่า
โอ้คัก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 
นี่กล้วยอันนี้ก็ติดจองแล้วครับ
อ่า อ่า
เขาสิเออ
จองแล้ว
พวกร้านกล้วยฉาบกล้วยหยังเขาซื้อไป
อ่าจองแล้ว
หมดเวลาเขาก็เขาเขาขายหมดเขาก็มาตัดเอา
โอ้ให้มาตัดเอาน้ำ
แม่น
ตัดไปให้น้ำแล้วแต่สะดวก
เอา ส่วนมากเขาสิมาตัดเอาเขามาเลือกว่าแก่หรือบ่แก่เฮาถ้ารับแต่เงินอย่างเดียว
อ๋อ โอ้นี่แหละเนาะเขาว่าเอิ้นเงินมาหาเนาะครับ
อ่า
โอ้เพิ่นเฮ็ดคักแท้เด้อครับพุ่นนะ
เรียงกันไป
ข้างหน้ากะมันจะเป็นแบบสวนเป็นโค้งเนาะครับมองนี่เราสามารถย่างย่างอ้อมได้เลยเนาะ
แม่นครับ แม่น
ทางกลางเพิ่นก็หญ้าหลายขนาดครับ
ตะไคร้เออหลายหลายตะไคร้นี่
ฮะ โอ้
แบ่งพี่แบ่งน้องไว้ปลูกผู้ใดอยากได้ตะไคร้ขาวงามครับหัวใหญ่
โอ้
อันนี้ก็ต้นไอ้จาน
ต้นจาน
เออ ดอกจาน
โอ้ต้นจาน
มันหล่นมาก็รักษาไว้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมามันก็ใหญ่
เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นจานเนาะครับนี่
แม่นครับต้นจาน
ห้วย มามือมาเถื่อก่อนน่ะคือบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะ
เออมันใหญ่แล้วก็
ปอดเบิ่งเด้อครับแป๊บเดียวหนึง
เขาว่าว่าเขาสิถ้ามันใหญ่แล้วก็เขามาล้อมไปซื้อ
ประมาณ
ซื้อไปใส่เฮือนงามอหย่างเขามันเป็นราคา
โอ
ก็เลยบ่ทำลายก็เลยปล่อยไว้
้ ครับครับ โอ
ปล่อยไว้
้
มาสิได้อยู่ต้นละสามสี่พันเพิ่นเว้า
โอ้
เพิ่นล้อมไปอ่า
คันได้ปานนั้นมันก็คักแล้วเนาะครับอ่ามาทางนี้แล้วครับ ทีนี้นะ
อืม
เฮามาทางแนวกินแล้วบาดนี้
เออ
ผมเห็นแนวกินแล้วผู้โอ้คักเด้อครับนี่เด้อไผที่ยังแบบตัดสินใจคิดเล็กคิดหน่อยอยู่ มันมีเงินจักเล็กจักหน่อยนี่ผมว่าพอเฮ็ดเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้เนาะครับไอ้โรคโควิดเฮาเนาะ
แม่น
จังหวัดนครพนมเฮาก็ติดหลายแท้บ่ครับนี่
โควิด โอ้ นครพนมเฮาก็ว่าขึ้นชื่ออยู่เดะ
<laughs> ขึ้นสื่อทาง
นี่ครับบักสีดาเนี่ย
ว่า
บ่ได้นั่นเด้แกะกันสดๆเลยเด้อนี่
โอ้
อืม
บ่ได้ฉีดยาเลย
บ่แล้ว
ห่าน
พอได้กินอ่า
อันดี อันดีเพิ่นปิดให้กินเลยเด้อครับฮะ
เนี่ย อ่า
อันดี
บักสีดา
เอากัดให้แอดมินเบิ่งแหน่ครับ
ไป
โอ้ยนี่แหละครับปลอดสารพิษของแท้นะครับ
อืม กินเลย
สามารถกินได้เลยนะครับ
ง่ายแล้วเนี่ยมีแนวกินเบิดมาบ่ต้องบ่ต้องย่านอดตาย
โอ้
เห็ดรสไผ่พาวเห็ด
ไผ่นี่ก็เริ่มได้ผลและผลิตแล้วครับ
โอ้ไผ่พอได้แกงแล้วครับ
ห่าน
พอได้แกงแล้วไผ่แกงน้ำขายน้ำ
ไผ่ เดี๋ยวต้องหา
อืม
ผักสะแงงยานางเนาะ
แม่นยานางครับ
ป่าเฮาก็มีแล้ว
ทางเทิงมื่อไหร่ยานางปลูกไว้แล้ว
ห่าน โอ้มีเบิดนะครับอยู่นี่นะโอ้
อ๋อ กรอบผัก
คักเด้อคักเด้อครับ เพราะว่าเป็นอีกอย่างที่แบบเฮาอยู่แบบเฮาบ่ต้องออกจากสวนนี่ก็ได้นะครับ
ตะไคร้เหรอ
จักอาทิตย์หนึ่งเอาอยู่นี่ให้อยู่นี่จักอาทิตย์หนึ่งนี่ผมว่าบ่ตายนะผมว่า หรือสิตายอยู่
บ่ตาย แนวกินบ่อึดครับ
เห็นบ่ แนวกินโอ้บ่อึดเนาะครับบ่อึดอีหลี
แต่งเมนูเอาง่ายๆ คือตำบักหุ่งปิ้งปลาแกงหน่อไม้หมดนี่ละที่ของเรามีในสวนนี่ละ
อ๋อ ตามที่ตามสวนในเฮาเลยเนาะ
อ่า เออ
โอ้ผมว่าคักเด้อครับนี่กอไผ่เพิ่นก็ยังบ่ที่ถึงปีเด้เนาะครับเนาะ
อืมยังยังเจ็ดเดือน
ได้ผลผลิตแล้ว
ให้ผลผลิตแล้ว
ส่วนนี้นี่เฮ็ดเจ็ดเดือนเลยเนาะ
แม่นครับ
หากะเจ็ดเดือนหนึ่งเด้อครับนี่ได้
เฮ้ยประมาณเจ็ดเดือนไอ้เจ็ดเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ด
อืม
เออเอา
กรกฎา
กรกฎา
มันน่าสิ
โอ้ขวบปี
กว่าปี
ขวบปีพอดีแล้วครับนี่
อ่า แม่นแม่น
อ๋อขวบปีพอดีแล้ว
ปลูกตรงนี้กรกฎา
มันก็โอ้มันก็คักเด้อครับเพิ่นเพิ่นจัดสรรจัดรูปแบบเอ่อสวนเนาะครับเฮ็ดเป็นสัดส่วนเนาะ
อ่ะเฮ็ดไปครับ
ตรง ตรงด้านข้างก็เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่น้ำน้ำไปถึงทุกจุดเด้อครับ ถือว่าถือว่าออกแบบได้ดีดีคักครับ ตรงกลาง โอ้ตรงกลางนี่เพิ่นก็เฮ็ดหยังเนาะครับนี่สระเนาะ
แม่นครับไปสระน้ำไว้
เป็นสระน้ำนะครับ
โซนที่อยู่
เลิกบ่ครับนี่
กะมีสะดือมันก็น่าประมาณสามเมตรครับ
อ๋อ
ทางเทิงเฮ็ดเป็นผักเป็นผักไว้เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกว่า เวลาปลาขึ้นมาไข่นะ
โอ้
ตามนั่นละเบิ่งในยูทง YouTube แหละผมก็ได้
<laughs>
เฮ็ดไปต้นซักข้างครับกำลังจะขึ้นครับ
อ๋อ ด้านข้างนี่เพิ่นปลูกต้นสักเด้อครับ ตามหิมตามหิม
เพิ่นจะได้ใช้
แต่ทางข้างนี่บ่มีปัญหากับอันเพื่อนบ้านแม่นบ่ครับนี่
บ่มีครับผม
เออบ่มี
บ่มีบ่มีเพราะว่าเราต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติมันอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ โอ้
กีแต่ก่อน
ก็ ก็ถือว่าคักเด้อครับ ถ้าบ่มีปัญหากับไอ้เพื่อนบ้านก็เพราะว่าหลายคนก็บ่กล้าปลูกนะครับ อยู่ด้านข้าง แต่เฮานี่สามารถปลูกได้สบาย
แม่นครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเด้อครับผม
อืมอืม
ซุ้มหยังอะนะครับ
ไอ้ซุ่มหมากอันนั้นหมากอิหยังล่ะ
บวบบ่
บ่แม่น
มาแตง
ลืมชื่อมันแล้วล่ะ <laughs> หมากหยังน้อ
เอาขึ้นให้โอกาสขึ้นโอ้เพิ่นว่านแหแล้วบ่ทางผู้
อ่า หวานแหแล้ว
เพิ่นมีเพื่อน
จนได้ลืมชื่อมัน
มีเพื่อนเพิ่นมาหาเด้อครับ
อืม
มาเอาปลาไปต้มไปแกง โอ้คักเด้อครับอิหยังอันนี้คือสูงแท้มันบ่
อืม มัน
มันสำปะหลังนะครับ
งั้นห้านาทีปลูกไว้ไปมก
คัน คันสิบนาทีนี่เปื่อย
น้ำน้ำ แม่น
ห้าม
มาสวน
โอ้กอไผ่นะครับนี่
อืม
อันนี้คือทางเข้าสวนเพิ่นนะครับ ไออันนี้ตั้งอยู่บ้านกอกเนาะครับ
แม่นครับ
บ้านกอกหมู่หมู่ใดครับหมู่
บ้านก็ หมู่ห้าครับ
หมู่ห้าตำบล
ปาปาก
ป่าปากอำเภอ
ปาปากครับจังหวัด
ป่าปาก จังหวัดนครพนมโอ้คือว่าเป็น
นครพนมครับ เฮ้ยมาเบิ่งหมากอันนี้ผมก็ลืมชื่อ
อ่าเพิ่นพาเบิ่งซุ้มเลยนะครับบ้านนี้
หมากหยังเนาะ
มา เสาวรส
อืมเตารถเตารถ
ฮาน
เป็นมากแล้ว
โอ้ นะครับโอ
เออ้ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย
คักเด้อฮะ
เป็นคือหลอดดาวเลย
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดคักเด้อครับฮะเบิ่งเด้อผมให้เบิ่งมุมกว้างเบิ่ง
อืม ก็ให้นี่ มันจะเป็น <coughs> เวลามันย่อนย่อนลงมามันจะสวยงาม
อ๋อ เพิ่นออกแบบไว้พร้อมเลยเด้อครับเพราะว่า มันหลายๆจุดนะครับที่ที่เฮาไปเห็นแล้วมัน
สับปะรด
มันงามสำหรับในสายตาเฮานะครับเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นออกแบบไปพร้อมเลย แล้วก็เฮ็ดไปพร้อมเลยนะครับ
อืม นี่ก็เป็นแปลงหญ้า
อ๋อ อันนี้ก็แปลงหญ้านะครับ
ไว้ให้งัวกิน งัวถึง
โอ้คักคักคักตรงนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่นะครับคลองใส่ไก่นี่คือจะจะหาเอาน้ำไปทุกหม่องเลยเนาะครับเนาะ
เลี้ยงงัวไปนำ แม่นครับกระจายใจให้ต้น
อ๋อ
มัน มันน้ำมันชุ่มชื่นนะ
โอ้ อันนี้คือทางเข้าสวนเพิ่นนะครับ
ทางเข้าสวน
สวนเพิ่นก็ชื่อกอบโชคโคกหนองนาเลยแม่นบ่ครับนี่สวนนี่
แม่นครับ
มีพิกัด จี พี เอส เรียบร้อยนะครับ
มีมีมีตั้งมาเลยครับ
เอาไผอยากไผอยากมาเบิ่งมาชมก็ พิมพ์คำว่ากอบโชคโคกหนองนาเลยนะครับมันจะมันจะขึ้นในพวก จี พี เอส เลย เราก็สามารถมาเบิ่งได้ครับเบิ่งนะครับผู้
หอม
อ่า พูดนะโอ
เพื่ออะไรกัน
้
อันนี้กำลังออกดอกบักลินบักลินฟ้า
ดินฟ้าเตี้ยเด้อครับ
อ่าเตี้ยอยู่ยื้อบ่ถึง
แต่ <laughs> เตี้ยก็ยื้อบ่ถึงคือกันมักหุ่ง
ผักบุ้ง อันนี้เป็น ยอดไอ้บักตูมไต้หวันก็ได้กินลาบกินก้อยกับปิดไปกิน
มีหยังอันนี้ โอ้
เนี่ย
โอ้
อืม อันนี้มากอกน้ำ
มักหุ่งเพิ่นก็งามนะครับ
อืม
อ่ะ
มีทุกพื้นที่เลยเด็ดไป
เพิ่นใช้ ทุกตาราง เม็ดให้เกิดประโยชน์หลายเด้อครับ หม้องใดที่มันบ่มีหม้องปลูกก็คือปลูกหญ้า
อ่า
หรือมัน
อย่างมันเยอะบักพริก
หรือเฮาบ่ปลูกมันก็ขึ้นมาเองนะครับหญ้าเพราะว่ามัน
แม่นแม่น
เฮาก็เอาไปให้งัวเฮาอยู่แล้วนะครับมัน
ติ้วครับ กินกับลาบกับก้อยแซ่บ้ครับ
โอ
ปิดตลอดมาสวน
อืม
เด็กมื้อละเช้าสามสิบนาที
อ้าวแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับไปขายของ
โอ้
มีร้านค้าร้านขายอยู่
เข้าไปร้านอีกต่างหาก
แม่น
ตอนแลงหรือว่าตอนเช้าก็มา
อ่าตอนเช้าสามสิบตอนแรงสามสิบ
โอ้
มื้อหนึ่งก็เฉลี่ยกับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ขนาดเฮ็ดมื้อละชั่วโมงได้นี่ครับเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่เองเนาะครับเฮาก็บ่ต้องไปอันนั้นมันหลาย
ครับ แม่นเพราะว่าวาง <coughs> ระบบน้ำไว้
อ่าเพิ่นวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
หอยกับมาว่านไว้อยู่ได้เบิ่งอยู่บ่หอย
ฮะ โอ้ เบิ่งอยู่ครับ ใสๆ
โอ้ยลงมาได้บ่น้อบัดนี้
ใส่ใส่ใส่
นี่
วางไดวางได
นี่ครับ
เอาผมจะซูมเบิ่งเอา
อ่าลงมานี่ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวครับผมลงไปเบิ่งหอยเด้อ เพิ่นหมักหอยนะครับเพิ่นก็เลี้ยงหอยไว้หลาย
หอยจุก
ป๊อด
หอยขมบ้านเราเหรอ อืม
ไม่เอาอันนี้ให้มันกินแล้วบ่ครับนี่เรือให้มันเกาะซื่อๆโอ
แม่นมันกินยาก มันบอกกินยากได้หรอ
้
กินใบกล้วยแห้งก็กินหอยจุ่ม
เออ
อืม
เบิ่งเด้อครับ
ยามจะกินก็ดึงขึ้นมาก็เก็บ้เอาเลยนี่
โอ มีคนมาซื้ออยู่บ่เนี่ยครับ
อืมก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่ ได้อยู่
<laughs> เดี๋ยวนี้คันไผไปกินหอยโดยที่กับบ่เป็นตากินแน่เนาะครับ ถือยาฆ่าหญ้าเขาได้เนาะ
แม่นแม่น
มัน อยากพิลึกเด้อครับยาฆ่าหญ้าของ
หอยธรรมชาติอันนี้
ไอ้ ชาวนาบ้านเฮาครับเดี๋ยวนี้
อืม
ยาฆ่าหญ้าหลายขนาดครับ ไผบ่ใช้ยาฆ่าหญ้านี่เชยครับ
แม่นแม่น
แต่
อย่างนี้บอกบอใช้
แต่ส่วนนี้นี่บ่มีแล้วครับ
หญ้าเกิดอายแห้งคักตัดให้งัว
<laughs> ตัดให้งัวเพิ่น จอมตัดอยู่แล้วนะครับโอ้เบิ่งผู้ป้ายเพิ่นเข้ามาแรกๆก็จะเห็นป้ายอันนี้เลยนะครับแม่นเลยนี่กอบโชคโคกหนองนานะครับศาสตร์พระราชา
ตัดให้งัว อืม
โอ้คักคัก มาตรฐานนะครับ โอ้ ย่างในอ้อมหนึ่งเมื่อยแล้วแหละครับ
อืม
เดี๋ยวเราไป หาเบิ่งปูเบิ่งป่าได้อครับบัดนี้
อ่าฝา
เพิ่นก็ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดไอ้หมองนั่งไว้ครับหมองนั่ง แสดงว่าเพิ่นก็สิมักเติบอยู่ ก็มีกระติกมีอย่างอย่างดีไหก็มีครับ
บ่ต้องปลาอะไรบ้าง
ตรงนี้เพิ่นก็เป็น
เออ
มุมของ มุมมุมหยังอันนี้เขาเอิ้นมุมยุคเก้าสิบเนาะ
อืมยกเข้าสู่
ยุคยุคเก้าสิบนะครับไป เด็กน้อยบ่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเทปนะครับ เด็กน้อยบ่ค่อยเห็นครับเดี๋ยวนี้ ถ่ายเบิ่งดูป่าหั่น
เอาอยู่ บาทเดียวต้องอะไรบ้าง บาทเดียวปลดบ่ไหว
แม่นบ่
อืม
โอ้ทีมงานเพิ่นก็ โอ้ ปลายังอะนะ
ปลาเพาะปลาเพาะ
ปลาเพาะเด้อครับนี่
ปลามีเหตุผล
เพราะว่าบ่
เพราะว่า
เพราะว่ามันเพาะบ่
อืม
โอ้เพิ่นก็ว่านแห่แตกอยู่เด้อครับนี่
อืม
โอ้ตรงนี้ก็เป็นไอไอสระเพิ่นนะครับสระที่เป็นเป็นรูปอย่างก็ครับเป็นคือเลขแปดเนาะ
แม่ครับ เห็นว่าโค้งมันคือธรรมชาติ
อ๋อ คันสิเว้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็ infinity นะครับมัน
เออ
มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อ้าว มียังครับอันนี้
อ๋อเฟือง เฟืองเอาลงให้มันเน่าไว้ให้ปลากินเอาว่าเฮาบ่ได้เกลืออาหาร
อ๋อ
เอาเอาเฟืองเฮ็ดเป็นอาหารมัน
ห้วย มันก็กิน <laughs> มันก็กินคืองัวนี่บ่ครับนี่
แม่นมันเปื่อยแล้วมันก็กินแหละ
โอ
เลี้ยงง่ายตัวป้ลาฮะ
เพิ่นเลี้ยงง่ายเด้อครับโอ้ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็น
อืม เป็นผักอัดน้ำไว้
ไอเป็นผัก ถ้าถ้ามันล้นจาก
ได้ฝายน้ำล้น
ล้นจากสระใหญ่นี่ก็ไปตามคลองไส้ไก่เนาะ
แม่น
แล้วน้ำเฮาเอาจากไสครับบัดนี้ น้ำธรรมชาติบ่หรือว่าน้ำ
ธรรมชาติทั้งหลายมันบ่ค่อยแห้ง
อ๋อ โอ้ เพิ่งเอาเด้อครับนี่ เฮ็ดปีหนึ่งครับซ้ำนี้นี่ถือว่า เขามาอยู่ในนี่อาทิตย์หนึ่งนี่บ่มีตายเด้อครับ คันยังหายใจอยู่ แล้วก็ยังเฮ็ดกินเป็นอยู่นี่บ่มีตายครับผมว่า สิหาแน่แต่ข้าวเนาะคันเขามาส่งข้าวแต่อาหารนี่อยู่นี่บ่อึดเนาะครับ
เออ
โอ
ข้าว้ก็ พอได้อยู่ได้
ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดกระชังไว้นะครับ กระชังปลายังครับนี่
โอ้ปลาดุกปลา เพาะนะฮะตึกขึ้นมาได้หลายก็เอากินบ่เบิดก็เอาใส่กระชังไว้
อ๋อ
เมื่อจะกินยามใดก็ย่อขึ้นเลยนะบ่ได้ตึกหลายรอบ
โอ้
ตึกหลายรอบปลามันก็ตื่น
อืม นี่แหละครับเป็นเป็นแนวคิดของ ถือว่าเป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะครับซึ่ง แต่ก่อนก็ คันเป็นนาตะกี้มันเป็นไร่นาธรรมดาเนาะ
แม่นครับ เป็นไร่นาธรรมดาแล้วก็มันจะพวกนี้มันจะเฮ็ดนาบ่งาม มันเป็นที่ที่ที่นูน
อ่า
ดินมันก็บ่งามแน่เรา
เฮาก็เลย
มาปรับเปลี่ยนเป็นสวน
ปรับเปลี่ยน
ที่แรกก็บ่กล้าเฮ็ดดอกก็ลองๆเบิ่ง เมื่อเฮ็ดนามันบ่งามแล้วก็ตัดสินใจ เฮ็ดเป็นสวนดีกว่า
โอ
ก็ทด้สอบเบิ่ง
ครับ
นี่ก็เป็นปีแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ บ้า ได้ขายก่อนข้าวเนาะว่ะ
ฮ่า คันแม่นปลูกข้าวนี่จักไม่หยังแหละเนาะ
ฮ้าย ปลูกข้าวให้ได้ขายปีละเทื่อ อันนี้ได้ขายตลอดนี่ตั้งแต่สั่งบักหุ่งแล้ว
โอ้
สั่งตะไคร้แล้ว สั่งกล้วยแล้ว
หน่อไม้
หน่อไม้แล้ว
หน่อไม้นี่คันเฮาอยากไอ้ให้มีราคาขึ้นนะเฮาแปรรูปเนาะ
แม่นครับ ตอนนี้มันบ่ทัน
แปรรูป โอ้
ส่งบ่ทันบ่พอสิได้แปรรูปมันน้อยครับ
อ๋อ
สามสี่แถว
คันแม่นหลายกว่านี้แล้วได้แปรรูปเนาะครับ
แม่น เราก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้หั้นล่ะ เพราะว่าเวลาก็บ่ค่อยมี
โอ้
เฮ็ดไป
ก็ถือว่าเป็นสวนที่ น่ามาเยี่ยมชมนะครับถ้าใครสนใจก็นะครับ สวนนี้คือสวนกอบโชคโคกหนองนานะครับจากการ search ใน เอ่อ Facebook เนาะ Facebook แล้วก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับว่ากอบโชคโคกหนองนามันจะมามันจะชี้พิกัดมาที่นี่เลยนะครับ
แม่นมาก
เดี๋ยวจังใดเฮาก็จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า มื้อนี้เฮามันก็ค่ำแล้วแล้วผมก็สิได้เอาปลาน้ำเพิ่นไปต้มกินน้ำ
ครับ ถ้าสิมาก็โทรมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวบอกเบอร์ให้
อ่า อ่า อ่าเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสองห้า
หกสองห้า
ศูนย์หนึ่งเก ศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ
โทรเข้ามาก่อนครับ
โทรเข้ามาก่อนนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเพิ่นก็ต้องไป
เพราะว่าสวนมันบ่มันบ่แม่นสวนเปิดอะนะ
ครับ
มาเบิ่งนำกัน
อ่า
มาก็จะพาเข้ามาเบิ่ง
โอเคอ่าสำหรับช่องสองเด็กน้อยนะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้รับความรู้ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ช่องสองเด็กน้อยของเฮาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ